โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว cid v1 โอเค รีวิวตรงไหนดี อันนี้นะครับก็คือแอดมินที่ให้ผมมารีวิวนะ มารีวิว skill Z นะฮะ ก็จะเป็นพลังประมาณนี้ นะครับ พลังโหดมาก 1% atomic อุ้ย พลังโคตรเท่อะ skill X ตอนฆ่า มันก็จะมีพลังอันนี้นะ นี่ โอ้โห โอเคเดี๋ยวผม พา ไปดูจุดซื้อแล้วกันนะ อันนี้ผมไม่มีเพชรซื้อนะ นี่นะครับ จุดซื้อนะครับ ต้องใช้500เพชรวิธีหาเพชรนะครับ ก็ตีบอสนะครับ ถ้า ฝั่งเพชร ดีที่ดีสำหรับผมนะ น่าจะตรงนี้เดี๋ยวหาแป๊บ นั่นแหละก่อนนั่นน่ะ เพราะผมเคยฟาร์มอยู่ แต่ผมใช้รหัสหนึ่งก็เลยไม่มีเพชร อ้าว แอดมินผม ดึงผมกลับมาทำไมวะเนี่ย เอ๊ะ ผมเห็นอะไรไม่รู้รออยู่ช่างมัน
ทุกอย่างเรียบร้อยดี เห็นแต่จะมีแต่เรื่องของคุณหลวงที่ยังไม่เรียบร้อยเสียกระมัง
แปลกจัง
แก้เครียดหน่อยไหมขอรับ บ่าวติดมาด้วยพอดี
นี่นะครับก็
คุณหลวงขอรับ
อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ
แต่ก็ไม่เจอเจ้าค่ะก็เลยกลับไปรอที่โรง
นี่ก็คือ
คิดว่านวลน่าจะมารอที่โรงแล้วเหมือนกัน
checkpoint นะครับ
แต่ฉันก็รอจนเช้า ก็ไม่มีวี่แววนวลเลยเจ้าค่ะ
เอ้ย เฮ้ย
หรือว่าไอ้แสนมันจะลักพาตัวนางนวลกันเจ้าคะ
นี่นะครับ
ถ้าว่าพวกเองอย่าเดาไปเลย
ที่เสกบอลนะ
รีบไปแจ้งนครบาลกันดีกว่า
อันนี้ ที่ไว้ฟาร์มเพชรนะครับ
ไม่ต้องไปแจ้งก่อน ทำไม
ก็ต้องใช้ Atomic Off นะครับ เดี๋ยวผมให้ เอ้า
ถูกฟันจนเละมองไม่ออกว่าเป็นใคร เป็นไปได้ว่าศพ คือนางคณิกาชื่อนวลไม่ผิดแน่ขอรับ
ยังไงดีอะเนี่ย ไม่มีออฟอะ ก็จะให้คนดู
ใครเจ็บ
เฮ้ยโอเค
ถูกใจอาฆาต
แอดจะเสกให้นะครับ นี่นะครับ
ดิฉันไม่เคยมีเรื่องกับใคร ผู้คนในตรอกเตามักจะทำมาหากินอย่างเดียวกัน
นี่นะครับ
แต่ก็เป็นมิตรมากกว่าศัตรูเจ้าค่ะ
หากเองไม่มีศัตรู เหตุใดนางคณิกาโรลี ถึงได้ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมเหมือนกันทั้งสองคนเช่นนี้
เหมือนกันหรือเจ้าคะ
มาดูกันว่าจะได้เพชรเท่าไหร่
ศพนี้ถูกฆ่าตายเหมือนลำดวนไม่มีผิด และจุดนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่พบศพลำดวน เป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจเป็นคนคนเดียวกัน
ดูที่เพชรนะฮะ น่าจะได้เยอะเลย ได้อย่างร้อยก็ แบบถ้า5ตัวก็ได้500เพชรเลย ก็ไปซื้อซิด V1 ได้ ก็ดีอยู่นะ โค้ดนี้เดี๋ยวผมค่อยถามแอดนะครับ
มีอะไรหรือจ๊ะ
เดี๋ยวผมจะหาโค้ดมาแจกนะครับ
ถูกพบเป็นศพ และนางเอกก็มาหายตัวไป พวกข้าเนี่ยกลัวว่าหากยังหาตัวไม่เจอและยังจับคนร้ายไม่ได้เช่นเนี้ย มันจะเป็นรายที่สามนะสิ
เดี๋ยวซิด V2 ผมไม่รู้จะให้แอดจะให้ผมรีวิวตอนไหน ตอนนี้แอดบอกให้ผมรีวิว ซิด V1 ก่อน ซิด V2 ก็ ต้องรอก่อนนะครับ ถ้าใครจะดูพลังนะฮะ
เองมารอข้า
อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ
ข้าอยากมาพักใจที่นั่นครั้งก่อน
อะไรนี่ ให้ผมทำอะไรนี่
พี่ทำงานเสร็จแล้ว
เฮ้ย
พอจะมีเวลาให้ข้าได้ตอบแทนบุญคุณพี่บ้างก็ได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ย
ได้
เรื่องนางนวล
ไม่ ผมโดนเลยแล้ว
ข้าจะให้นายหลวงฝีมือไปจัดการ คนตายไปแล้วไม่อาจฟื้นคืน อยู่มันก็ต้องดิ้นรนจนตัวตายนั่นแหละ นี่ พวกเองแยกย้ายกันได้แล้ว เตรียมตัวไปทำมาหากินเถอะ
Easter egg นี่ก็ต้อง
มา
ถามแอดดู
เองทำใจเสียเถอะช่อ หลวงเราสบายแล้ว พวกมันฆ่าตัวเองเหมือนเราไม่ใช่คน แล้วจะมีใครเป็นนายต่อไป โอ๊ยทุกคนเขาวุ่นวายกันทั้งโรง
อะอะไรเนี่ย
หายหัวไปไหนมาวะ เห็นข้าอยู่แล้วคนตายจะฟื้นขึ้นหรือ อุ๊ยอีนกน้อยคุณซ้อใจเย็นเสียงแรงเปล่า ระวังตัวให้ดีเถอะอย่าให้คุณแม่จับได้ว่าเองไปหาผู้ชายมา ติดโรคข้างนอกมา ระวังจะโดนเฉดหัว
คือแบบแอดเขาทำดีมากเลยอะ ผมก็เพิ่งเคยเป็นแบบ คนรีวิวนะ ครั้งแรกอะ แต่ผมก็อยากให้มี คนมาเล่นเยอะๆนะผมว่าสำหรับผม โคตรสนุก สนุกโคตรๆเลยแหละ
วันนี้พระองค์แฟงดูวังเวงนักนะขอรับ
มีข่าวนางคณิกาโดนฆ่าติดๆกันถึงสองราย คงจะกล้ามาหรอเจ้าคะ
งั้นเดี๋ยวค่อยปรับ
แต่คุณหลวงมาแล้วดิฉันยินดีจะดูแลอย่างดีนะเจ้าคะ นกน้อย เอ็งไปดูแลแขกตอนนั้นเถอะ
ขอแกล้งแอดหน่อยละกัน
คุณหลวงแค่มาถามเรื่องคดีเท่านั้น
โอเคขี้เกียจ
เจ้าค่ะ
พิมพ์ชื่อแอดแหละ ชื่อยาวเกิน
คุณตา เดี๋ยวบิดาสุรามาต้อนรับคุณหลวง
ถ้าใครอยากดู
หากมีอะไร
ว่ามีเกาะอะไรบ้างก็อยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ
ถามนางคุณตานะเจ้าค่ะ
เอ๊ะหรืออยู่อีกช่องหนึ่งนะ
เชิญเจ้าค่ะ
น่าจะอยู่อีกช่องหนึ่ง
เอ็งรออยู่ที่นี่แหละ
ผมก็จะลง2ช่องนะครับ ช่อง Ameengaming กับ WKC Gaming Roblox
หล่อนไม่ต้องดูแลฉันหรอก ดูแลใจของหล่อนเองเถอะ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องเช่นนี้ดอก
แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่า นวลต้องมาตายเพราะฉัน
โอ้โห
หล่อนหมายความว่าอะไร
โหแอด นี่นะตัวละครของแอดมินนะฮะ
คือ นวลโดนหลอกใช้ให้พาฉันออกไปหา
ถ้าจะถามแอด ถ้าจะถามอะไรก็
พอมันเจอฉัน
พิมพ์ในแชทนะฮะ
มันก็ลากฉันออกไปฉันก็เลยฆ่านางนวล
แอดมินน่าจะ ตอบ
แต่ว่าโชคยังดีที่ฉันรอดมาได้ นวลก็เลยต้องมาตายแทนฉัน
หล่อนหมายความว่ามีคนคิดจะฆ่าหล่อนอีกแล้วหรือ
เจ้าค่ะ
แบบนี้ก็แบบฟาร์มง่ายนะ
เมื่อคืนก่อน มีคนบุกมาที่ห้องแม่แตงแต่ว่ามันหนีไปได้
สำหรับผมนะ
ฉันก็คิดว่ามันเป็นแค่โจรขโมยทั่วไป
อะไรอะ
แต่พอฉันเห็นหน้ามันอีกครั้ง ฉันก็มั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นคนเดียวกับที่พยายามฆ่าแม่บุญตา คุณฉายว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมว่า ฆาตกรที่ฆ่านางคณิกาจะเป็นคนเดียวกับที่ตามฆ่าแม่บุญตา
เรายังด่วนตัดสินไม่ได้หรอก จนกว่าจะจับตัวคนร้ายมายืนยันความจริง ฉันจะตามล่าฆาตกรนั่นให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะ
ว่ามีนางคณิกาคนไหนต้องมาตายเพราะมัน ต้องปลอดภัย
ขอบคุณมากนะคุณชาย
เพราะว่ามันนานเกินไปแล้วก็กลัวพื้นที่โทรศัพท์ผมเต็มด้วย
ที่อยู่ข้างๆฉันแบบนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณชายเหนื่อยคนเดียวเจ้าค่ะ
แอด
และฉันก็จะไม่ยอมปล่อยให้เพื่อนฉันต้องตายฟรี
โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมกับแอดมินด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะให้ลิงก์ map
หรือว่าจะเข้าปากโขงหนี
แล้วก็
แต่ยังไงปล่อยมันตาหลุดมือไปได้
ชื่อช่องแอดมินด้วยนะครับ
หากมันนำความมาบอกหล่อนแล้วว่านี่ชิบหายกันหมดหรือ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
แต่เขาไม่ระวังตัวมันไม่ใครกันเห็น